ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร
เต่า ก็
คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
ก่อนหน้านี้ เรามาที่ นะครับหลังจากที่
ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอ
ได้ AIS นะครับสิ่งแรกที่อยากจะได้อย่างเจนก็คือ มาทะเลก็ได้อยู่ได้ตามที่เราหวังไว้ถึงแม้ว่าก่อนเราจะมาเนี่ยจะเกิดภาวะโควิดนะครับผมเลื่อนมา2 ครั้งแล้ว จนทางเรือเนี่ยว่าไม่ได้แล้วนะครับเรือโรงแรมก็ไม่ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ เลื่อนที่พักมาก็2 รอบก็ หมดละ นะครับ ที่พักที่มาคราวนี้เป็นไซต์นะครับขอย้ำอีกไซต์หนึ่งครับเกาะเต่า เจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนเนี่ย โอ้โหสุดยอดน่ารักมากเลย เราโทรมาเลื่อนหลายครั้งแล้วพอโทรมาเลื่อน2 ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา